กฏแห่งกรรมเรื่อง ความแก่ชราเป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ วัยชราความจริงที่หนีไม่ได้แต่ชะลอเวลาได้ ยังคงเป็นความจริงเสมอโดยเฉพาะในเรื่องความเสื่อมสภาพของร่างกาย แต่เมื่อการเวลาผ่านล่วงเลยไปแล้วการเลือกบริโภคเพียงอย่างเดียว คงไม่สามารถต้านทานความชราไว้ได้ มนุษย์เราทุกคน จึงพยายามคิดค้นวิธีที่จะยืดเวลาแห่งความชราให้ห่างไกลออกไปอีก มนุษย์เราเกิดมาทุกคนล้วนต้องเคยเจ็บไข้ได้ป่วย ไม่สบายด้วยโรคต่างๆเช่นเป็นไข้หวัดปวดศีรษะต่างๆเหล่านี้ นอกจากโรคภัยต่างๆที่เราจะต้องเคยเป็นกันทุกคนแล้ว ยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เราไม่อาจหลีกเลี่ยงได้นั่นก็คือ ความชราหรือว่าความแก่นั่นเอง ความชราเป็นธรรมชาติที่จะเกิดขึ้นกับทุกๆคน นักวิทยาศาสตร์ได้ศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับเรื่องความชราหรือว่าความแก่จนค้นพบได้ว่า ความชราเกิดขึ้นเพราะอวัยวะและระบบต่างๆในร่างกายของคนเรานั้น เริ่มเสื่อมสมรรถภาพในการที่จะทำงาน ซึ่งสภาวะดังกล่าวนี้เกิดขึ้นลึกลงไปถึงระดับเซลล์ เซลล์ต่างๆในร่างกาย จะมีการตั้งโปรแกรมอายุการทำงานของตัวเองอยู่แล้ว เมื่อถึงเวลาเซลล์ก็จะทำงานลดลงเสื่อมลงแล้วก็เซลล์นั้นก็ตายไป และก็จะมีเซลล์ที่เจริญเติบโตขึ้นมาทดแทนเซลล์ที่เสื่อมสลายไปนั้นทำให้อวัยวะต่างๆยังคงทำงานได้ปกติ แต่เมื่ออายุเรามากขึ้น เซลล์ใหม่ๆที่จะเจริญเติบโตมาทำงานทดแทน ก็จะเริ่มลดน้อยลงเรื่อยๆจนถึงสภาพที่เซลล์หรือเสื่อมสภาพอย่างถาวร เมื่อเวลานั้นมาถึง อวัยวะต่างๆก็จะทำงานได้ไม่ดีเหมือนเดิม ทำให้มีโอกาสเกิดโรคภัยต่างๆที่เป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้มากมาย เช่นว่าโรคความดันโลหิตโรคเส้นเลือดโรคหัวใจ โรคเบาหวานนี่เป็นต้น เพราะความแก่ชรา เป็นสิ่งที่ห้ามกันไม่ได้ แม้จะมีเงินไปเสริมเติมแต่งแค่ไหน สุดท้ายก็ได้แค่ชะลอความเสื่อมของร่างกายเท่านั้น หากเป้าหมายปลายทางของชีวิตคือการอยากอยู่อย่างมีความสุขแล้ว ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุที่สุขภาพแข็งแรงดีมีความมั่นคงทางด้านการเงินดี ตลอดจนมีลูกหลานห้อมล้อม ก็คงต้องกลับไปดูที่ต้นทางในวัยเด็กๆและช่วงกลางทางในวัยทำงานว่าได้สั่งสมเตรียมตัวไว้อย่างไรบ้าง ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เป็นคำแนะนำของผู้สูงอายุแห่งชาติ การเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่วัยสูงอายุ จึงเป็นเรื่องสำคัญที่ทุกคนต้องตระหนักรู้ และปรับใช้กับตนเองให้ได้ ต้องไปคิดและพิจารณาปรับใช้ และเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเองในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพสังคมเศรษฐกิจที่อยู่อาศัยสภาพแวดล้อมและเทคโนโลยีนวัตกรรม โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในเรื่องดังต่อไปนี้ จะจุดประกายการตระหนักรู้ให้ผู้ที่ได้ฟังได้เริ่มต้นเตรียมตนเองตั้งแต่วันนี้ เพื่อการเข้าสู่วัยผู้สูงอายุ ในอนาคตที่เต็มเปี่ยมทั้งคุณค่าทั้งศักดิ์ศรีและความสุขได้จริง การเตรียมพร้อมสู่วัยผู้สูงอายุ เป็นสิ่งที่ทุกคนควรให้ความสำคัญ เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป โดยไม่ต้องรอถึงวัยเกษียณอายุ เพราะการมีสุขภาพที่ดี การมีเงินที่มั่นคง สภาพแวดล้อมที่เหมาะสมและจิตใจที่พร้อม จะช่วยให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความสุขและใช้ชีวิตได้อย่างมีความหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเข้าสู่วัยสูงอายุแล้ว ดร.นายแพทย์ฮิเดกิวาดะเป็นแพทย์ชาวญี่ปุ่นท่านได้บอกว่าคนที่อยู่มาจนอายุ70ปีถือว่า เป็นผู้ที่โชคดีมากแล้วเพราะว่าประชากรโลก 82% จะต้องเสียชีวิตด้วยอายุประมาณ70ปีเท่านั้น เขาบอกว่าในความเป็นจริงแล้ว มาตรฐานของสุขภาพในแต่ละคนนั้นแตกต่างกันออกไป ระบบการย่อยอาหารระบบภูมิต้านทานในร่างกายระบบเลือดลมในร่างกาย ค่าความเป็นกรดเป็นด่างในร่างกาย ในแต่ละบุคคลนั้นไม่เหมือนกัน ท่านได้พูดต่อไปว่า ยาชนิดเดียวกันใช้รักษาได้ในบางคน แต่ใช้รักษาไม่ได้ในอีกหลายๆคน ยังพูดต่อไปอีกว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่หมอพูดมาทุกสิ่งทุกอย่าง มีผลงานวิจัยในหลอดทดลองเชื่อถือไม่ได้มากนัก เพราะเวลานำมาทดลองในร่างกายของคนจริงๆยาจำนวนมากอาหารเสริมจำนวนไม่น้อยใช้ไม่ได้ผลหรือได้ผลเท่ายาได้หรอกหรือได้ผลเท่ากับคนที่ไม่ได้กินยาเลย หรือไม่ได้กินอาหารเสริม พฤติกรรมของแต่ละคนนั้นมีผลมากกว่า เขาได้สนับสนุนให้ใช้ยาเฉพาะเมื่อจำเป็นเท่านั้น อย่าหลงเชื่อคำโฆษณายาหรืออาหารเสริมมากจนเกินไป มากกว่า 70% ไม่ได้ผลจริงๆ ถ้าผู้ใดมีอายุ 70 ปีไปแล้วทำตัวสบายๆอย่าเคร่งครัดมากนัก ถ้าเคร่งครัดเคร่งเครียดมากระวังโรคมะเร็งจะถามหา ถ้าหากง่วงเมื่อไหร่ก็จงนอนเสีย นี่คือสิทธิพิเศษของผู้ที่สูงอายุทุกคน ระดับคอเลสเตอรอลแม้จะสูงบ้างก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องกังวลมากนัก เพราะว่าคอเลสเตอรอลนั้นเป็นวัตถุดิบสำหรับร่างกาย ในการสร้างเซลล์ภูมิคุ้มกัน ยิ่งเซลล์ภูมิคุ้มกันมากเท่าไหร่ ความเสี่ยงของการเป็นมะเร็งในผู้สูงอายุก็ยิ่งลดลงเท่านั้น เช่นเดียวกันความดันโลหิตแม้จะสูง 140 90 ก็ไม่จำเป็นต้องกินยาลดความดัน หมอขอยืนยันอีกว่าไม่มีผู้สูงอายุที่ความดันสูง 140 90 เสียชีวิตเพราะโรคสโตรกหรือความดันสูงจนเส้นเลือดแตก ในความดันระดับนี้มีแต่หมอที่เป็นเซลล์ขายยาความดันหรือได้เปอร์เซ็นต์จากการสั่งยาที่ยังคงแนะนำให้กินยาลดความดันต่อไปจนตลอดชีวิต เพียงแต่คนที่เคยมีความดันสูงต้องวัดความดันอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง เพราะความดันของแต่ละคนจะไม่คงที่ บางวันบางเวลาความดันอาจจะสูงหรือต่ำมากจนเกินไปจนถึงขั้นอันตรายได้ เพราะเรื่องของความดันเสมือนภัยเงียบที่อาจไม่มีอาการเตือนก่อนล่วงหน้าใดๆ อย่างไรก็ตาม ดร.นายแพทย์ฮิเดกิ แนะนำให้ผู้ที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปเนี่ยมีพฤติกรรมดังต่อไปนี้จะทำให้อายุยืนยาวได้เกิน 90 ปีแน่ นั่นก็คือต้องเดินทุกวันพยายามเดินให้ได้วันละไม่น้อยกว่า 15 นาที ต่อไประบบการหายใจยาวๆลึกๆเมื่อนึกขึ้นมาได้เมื่อไหร่ให้กระทำทันทีให้ออกซิเจนนั้นไปเลี้ยงสมองให้ได้ พยายามยืดเส้นยืดกล้ามเนื้อบิดเนื้อบิดตัวเป็นครั้งเป็นคราวบ้าง จิบน้ำบ่อยๆแม้จะไม่กระหายก็ตามทีพยายามจิบน้ำให้ได้มากขึ้นเรื่อยๆอายุมากแล้วอย่าปล่อยให้ท้องผูกกินอาหารที่มีกากใยมากๆลดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ให้น้อยลงไป พยายามขยับปากไม่ว่าจะเป็นการเคี้ยวการพูดการร้องเพลงเป็นสิ่งที่ควรกระทำยิ่ง คนที่มีความจำเสื่อมไม่ใช่เพราะอายุมากแต่เพราะว่าไม่ได้ใช้สมองเลยนั่นเอง ไม่ต้องกินยาเยอะจนเกินไปกินเท่าที่จำเป็น พยายามวัดความดันโลหิตบ่อยๆเพื่อคุมไม่ให้ความดันนั้นสวิงตัว ทำอารมณ์ให้แจ่มใสได้ทุกวันยิ่งดีเป็นนิจเป็นกิจประจำวัน พบปะสังสรรค์กับเพื่อนผู้รู้ใจอยู่เนืองๆอย่าอยู่โดดเดี่ยวจนเกินเหตุเกินผล ท่องเที่ยวบ้างอย่างสบายๆแต่ไม่โลดโผนตามโอกาสนะ ทำในสิ่งที่ชอบ ปิดหูปิดตาไม่รับรู้สิ่งที่ไม่ชอบ หรือปัดมันทิ้งไปก็ได้ ฝึกร้องเพลงจากระดับอนุบาล จนเข้าขั้นมหาลัย ปอดจะแข็งแรงจนน่าทึ่งนะ ลดอาการเหนื่อยง่ายลงได้อย่างน่าแปลกใจเลยทีเดียว อย่านั่งนอนอยู่ตลอดเวลาให้ขยับตัวลุกเดินให้บ่อยขึ้น กินอะไรก็ได้ที่ชอบ แต่อย่าให้เกิดโทษต่อร่างกายเท่านั้นดีที่สุด ทำทุกอย่างที่ทำให้ใจสบายมีความสุขทำได้เลย ปล่อยวางในเรื่องที่ไม่ดีไม่ชอบใจ ให้อภัยให้มากๆขึ้น รู้จักการแบ่งปันให้ผู้ที่ขาดแคลนบ้าง ผู้ด้อยโอกาสบ้าง เป็นโรคอะไรอยู่ก็ตาม เรียนรู้ที่จะอยู่กับมันให้ได้ จนคุ้นเคยรู้จักมันดีกว่านั่นเอง มองสิ่งรอบตัวในแง่บวกเข้าไว้ เห็นอะไรอะไรก็ดี ดีที่มีดีที่เป็น ลดความอิจฉาริษยาอาฆาตมาตร้าย ปรงให้เป็นเย็นให้ได้ เดี๋ยวก็จากกันไปอยู่แล้ว เคยไม่ชอบหน้าใคร ให้ลดละเลิกเสีย โดยเฉพาะเรื่องหนักๆของนักการเมืองที่ไม่ถูกใจเรา เดี๋ยวกรรมก็จะจัดการเขานั่นเอง อย่าไปเครียดกับตัวผู้นั้น ประเทศเราไม่ใช่ของเราคนเดียว อย่าไปแบกไว้บนบ่า มันหนักนะ ถ้าเผลอหลับไปห้ามฝืนงีบได้เลย ถ้าเห็นสิ่งใดดีทำเลย สิ่งใดไม่ดีเลิกทำทันที ช่วยใครได้ช่วยทันที เมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้สักอย่าง ให้อยู่ท่ามกลางคนดีๆ ที่มีจิตใจสาธารณะ จงมองโลกให้สวยงามขึ้นเรื่อยๆ พยายามหาหมอครอบครัว อย่าเชื่อหมอที่โรงพยาบาลมากจนเกินเหตุ อย่าบังคับตัวเองมากเกินไป ทำในสิ่งที่สบายใจก่อนจะดีที่สุด แก่แล้วไม่ต้องโลภมาก เมื่อจากโลกนี้ไปแล้ว เอาอะไรไปด้วยไม่ได้หรอก จงพอใจในสิ่งที่มี หรือมีแล้วรู้จักเอาออกมาใช้มาแบ่งปัน สิ่งใดเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ถ้าทำได้ก็ให้ทำทันที มองสิ่งรอบๆตัวให้มีความสุข ทำจิตใจให้เบิกบาน มีเมตตา ช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคล หรือว่าสัตว์ทั้งหลายให้ทำทันที มีอะไรที่เกิดขึ้นยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นว่ามันเป็นเช่นนั้นนั่นเอง พยายามช่วยตัวเองให้ได้มากที่สุด ไม่ทำตัวให้เป็นภาระแก่ผู้อื่น ยอมรับความจริงว่าเมื่อมีสิ่งใดเกิดขึ้น มันจะอยู่ได้ไม่นาน จะเป็นอยู่ชั่วคราวแล้วก็เปลี่ยนไป ในที่สุดก็จะหมดไป ดับไป เป็นธรรมดา ใครมีพฤติกรรมเช่นนี้ได้ มีอายุยืนยาว 90 ปีเป็นอย่างน้อยแน่นอน ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทาน ได้บุญจากการให้ สาธุ เจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ